อัจฉริยะเหนือชั้น ตอนที่ 1083 เขาขายหุ้น Microsoft ของเขาแล้ว บิลเกตนั่งอยู่ด้วยกันกับสตีฟ ฟอบเพื่อนรักของเขา บิลเกตรู้จักบริษัทหลายแห่งที่เฟิงยู่ลงทุนและเขาต้องการทราบเกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของทรัพย์สินของเฟิงยู่ ชื่อมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนั้นได้ขัดขวางการพัฒนาของ Microsoft ยกตัวอย่างเช่นหลายคนรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ของ Microsoft มีราคาสูงเกินไปและยังผูกขาดตลาดอยู่ถ้าไม่เช่นนั้นบิลเกตจะรวยเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร แต่ชื่อนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อการลงทุนของบิลเกตเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาเปิดเผยว่าเขาจะลงทุนในบริษัทใดบริษัทหนึ่งแล้ว หุ้นของบริษัทนั้นก็จะพุ่งสูงขึ้นอย่างแน่นอน ชื่อของเขาสามารถผลักดันราคาหุ้นของบริษัทให้สูงขึ้นได้ แน่นอนว่าบิลเกตนั้นเทียบกับวอร์เรน บัฟเฟตไม่ได้ บัฟเฟตเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนและเขาจะลงทุนในบริษัทต่างๆหลังจากที่พิจารณาอย่างจริงจังแล้วเท่านั้น การลงทุนของเฟิงยู่นั้นแตกต่างจากพวกเขา เขาลงทุนในบริษัทที่ไม่จดทะเบียนเท่านั้นและไม่เคยแทรกแซงการดำเนินงานของบริษัท อย่างมากที่สุดเขาก็แค่ให้คำแนะนำบางอย่างและการกระทำของเขาก็ดูเหมือนกับผู้ร่วมทุนมากกว่า การลงทุนแบบร่วมทุนมีความเสี่ยงสูงแต่การลงทุนทั้งหมดของเฟิงยู่กลับไม่เคยขาดทุนเลยสตีฟ ฟอบส่งข้อมูลล่าสุดให้บิลเกตและบิลเกตก็รู้สึกตกใจเมื่อเห็นตัวเลขดังกล่าว นี่เป็นเพราะทรัพย์สินของเฟิงยู่มีมากกว่า 50,000 ล้านเหรียญสหรัฐในขณะนี้ ฟอบและบิลเกตได้เคยหารือเกี่ยวกับทรัพย์สินของเฟิงยู่มาก่อนและพวกเขาสรุปว่าทรัพย์สินของเฟิงยู่จะไม่เกิน 4.5 หมื่นล้านในปีนี้ เหตุผลก็เพราะว่าเฟิงยู่ลงทุนในอุตสาหกรรมแบบดั้งเดิมมากมาย เช่นการค้าปลีก การผลิตอาหาร และอื่นๆเป็นต้นซึ่งไม่ได้มีผลกำไรมากมายในอุตสาหกรรมดังกล่าว นอกจากนี้ยังมีเหตุผลว่าทำไมบริษัทของเฟิงยู่จึงไม่ได้เข้ารับการจดทะเบียน แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าเหตุผลคืออะไรแต่พวกเขาเดาว่าต้องเป็นเรื่องการเงินของบริษัท หากคุณไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ การละเมิดทางการเงินบ้างก็จะไม่เป็นอะไร และมันจะไม่สามารถทำได้อีกหลังจากที่ได้เข้ารับการจดทะเบียนแล้วพวกเขาคิดว่ารายได้ที่สูงที่สุดของเฟิงยู่ในปีนี้คงจะมาจากหุ้นของ Microsoft ที่พุ่งสูงขึ้นและนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาไม่คิดว่าทรัพย์สินของเฟิงยู่จะมีมูลค่าสูงถึง 50,000 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่หลังจากที่ Lenovo ได้เข้ารับการจดทะเบียน บริษัทอื่นๆของเฟิงยู่ก็เริ่มมีการจดทะเบียนตามลำดับ ในระหว่างการเปิดตัวเฟิงยู่ไม่ได้ปรากฏตัวบนเวทีเลย เฟิงยู่ไม่ได้เป็นประธานของบริษัทเหล่านี้ด้วยซ้ำแต่สตีฟ ฟอบนั้นพบว่าเฟิงยู่เป็นเจ้าของหุ้นของบริษัทเหล่านี้ในสัดส่วนที่มากและเป็นผู้ตัดสินใจคนสุดท้ายในบริษัทเหล่านี้ หุ้นของบริษัทเหล่านี้พุ่งสูงขึ้นหลังจากที่ได้เข้ารับการจดทะเบียนและฟอบรู้ความลับบางอย่างที่คนอื่นๆไม่รู้แม้แต่ Lenovo Group ก็เกือบจะกลายเป็นหนึ่งในหุ้นที่เป็นส่วนประกอบแต่ด้วยเหตุใดไม่ทราบจึงไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้ เป็นความสำเร็จของบริษัทที่เกือบจะเป็นหุ้นส่วนประกอบทันทีหลังจากที่จดทะเบียนนักลงทุนจำนวนมากจะรู้สึกว่า Lenovo Group เป็นบริษัทชั้นนำที่น่าเชื่อถือและควรค่าแก่การถือครองระยะยาว บริษัทใหญ่หลายแห่งในสหรัฐอเมริกาไม่สามารถได้รับเกียรติเช่นนี้ได้ สตีฟ ข้อมูลนี้ถูกต้องหรือเปล่า บิลเกตได้กล่าวถาม ทำไม คุณคิดว่าฉันตีราคาทรัพย์สินของเขาสูงเกินไปเหรอ ฟอบได้ตอบกลับ เปล่า แต่ตรงกันข้ามเลย ฉันคิดว่าคุณประเมินทรัพย์สินของเขาต่ำเกินไปหน่อยหรือเปล่า บิลเกตกล่าวอย่างแผ่วเบา บิลเกตตระหนักได้ว่าเขาประเมินเฟิงยู่ต่ำเกินไป ชายหนุ่มคนนี้นั้นลึกลับมาก เฟิงยู่ดูเหมือนไม่มีภูมิหลังที่แข็งแกร่งแต่การทำธุรกิจของเขาดูเหมือนว่าจะถูกต้องในทุกย่างก้าว เขาไม่เคยเคลื่อนไหวผิดพลาดเลยและมันน่าเหลือเชื่อมาก ปกติแล้วในการทำธุรกิจการไม่ทำพลาดเลยนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ แม้แต่ Microsoft เองก็ต้องประสบปัญหากับผลิตภัณฑ์ที่ล้มเหลวแต่บริษัทของเฟิงยู่สามารถทำเงินได้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ว่ากันว่าบริษัทเหล่านี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยและความคล้ายคลึงกันเพียงอย่างเดียวของบริษัทเหล่านี้ก็คือพวกเขาทั้งหมดถูกลงทุนโดยเฟิงยู่ บิลเกตไม่เชื่อว่าเฟิงยู่ไม่ได้แทรกแซงการดำเนินงานของบริษัทเหล่านี้ ความสำเร็จของบริษัทเหล่านี้ต้องเกี่ยวข้องกับเฟิงยู่แน่ๆ มูลค่าของบริษัทเหล่านี้เพิ่มขึ้นหลังจากเข้ารับการจดทะเบียนซึ่งหมายความว่าบริษัทอื่นๆของเฟิงยู่ที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อนั้นถูกตีราคาต่ำเกินไป ฟอบมองไปที่บิลเกต คุณรู้สึกว่าถูกคุกคามเหรอ การประเมินมูลค่าทรัพย์สินของเฟิงเป็นเพียงการประมาณการของฉันเท่านั้น ถ้าไม่เช่นนั้นฉันคิดว่าสินทรัพย์ของเขาคงจะเกิน 60,000 ล้านดอลลาร์ภายในสิ้นปีนี้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงทุนในบริษัทใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีกก็ตาม แต่หากบริษัทวินแอนด์เรนอิเล็กทรอนิกส์ของเขาเข้ารับการจดทะเบียนบริษัทในปีนี้ สินทรัพย์ของเขาจะต้องเกิน 70,000 ล้านเหรียญสหรัฐอย่างแน่นอน บิลเกตเริ่มกังวล มูลค่าของ Microsoft นั้นได้เพิ่มขึ้นในระดับที่สูงมากและน่าจะไม่มีการเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันได้อีกในอนาคต นั่นหมายความว่าหากเขายังคงเอาแต่พึ่งพาการเติบโตของหุ้น Microsoft ทรัพย์สินของเขาจะไม่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่เฟิงยู่นั้นต่างออกไป เขามีบริษัทมากมายและทรัพย์สินของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมากหลังจากที่บริษัทของเขาไม่กี่แห่งเข้ารับการจดทะเบียน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าบริษัททั้งหมดของเขาเข้ารับการจดทะเบียนล่ะ ทรัพย์สินของเฟิงยู่จะตามทันบิลเกตและอาจแซงหน้าเขาด้วยซ้ำ เดิมทีบิลเกตคิดว่าเขาสามารถเป็นเพื่อนกับเฟิงยู่ได้ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาอาจจะไม่เหมือนกับเขาและวอร์เรน บัฟเฟตต์แต่อย่างน้อยพวกเขาก็เป็นเหมือนกับเขาและสตีฟ จ็อบส์ได้ แต่โดยไม่รู้ตัว ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาก็ได้พังทลายลง แม้ว่าพวกเขาจะยังมีความร่วมมือทางธุรกิจกันอยู่บ้าง แต่พวกเขาก็ไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้อีก แล้วคุณรู้อะไรเกี่ยวกับการเติบโตของสินทรัพย์ของบริษัทที่ปรึกษาวินแอนด์เรนหรือเปล่า ฉันไม่แน่ใจ นั่นไม่ใช่บริษัทจดทะเบียน ฉันรู้เพียงแค่หุ้นของ Microsoft ยังคงถือครองโดยบริษัทนั้น นอกจากนี้ยังมีการลงทุนของลูกค้าเพิ่มขึ้นอีกมากในปีนี้ ทรัพย์สินของพวกเขาควรจะเพิ่มขึ้นอีกมากอย่างแน่นอน บริษัทที่ไม่อยู่ในรายชื่อจดทะเบียนนั้นไม่จำเป็นต้องเปิดเผยข้อมูลทางการเงินของตนและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทราบมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทได้อย่างแม่นยำ นี่คือเหตุผลที่ใช้คำว่าโดยประมาณในมูลค่าสุทธิของเฟิงยู่ และเป็นเพราะเฟิงยู่มีทรัพย์สินมากเกินไปจนประเมินค่าไม่ได้ บิลเกตถอนหายใจออกมา อย่างน้อยเฟิงยู่ก็ยังคงเป็นผู้ถือหุ้นของ Microsoft อยู่ ทันใดนั้นโทรศัพท์ของบิลเกตและสตีฟ ฟอบก็ดังขึ้น ทั้งคู่รับโทรศัพท์และได้ยินข้อความพร้อมกัน เฟิงยู่ได้ขายหุ้น Microsoft ของเขาแล้ว ตอนที่ 1084 อเลนโกรธ บิลเกตตกตะลึง เขาไม่ได้คาดคิดว่าเฟิงยู่จะขายหุ้น Microsoft เนื่องจากตอนนี้แนวโน้มของหุ้น Microsoft นั้นกำลังไปได้ดีมาก และราคาหุ้นก็กำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากเปิดตัวระบบปฏิบัติการ Win 98 บริษัทก็ได้รับผลกำไรสูง ทำไมเฟิงยู่จึงขายหุ้นของเขากัน ฟอบได้มองไปที่บิลเกตเขารู้สึกว่าต้องมีบางอย่างผิดปกติใน Microsoft ไม่เช่นนั้นเฟิงยู่ซึ่งถือหุ้น Microsoft มาหลายปีทำไมจู่ๆถึงได้ขายหุ้นอย่างกระทันหัน บิลคุณได้รับข่าวแล้วใช่ไหม ใช่แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำเช่นนี้ ราคาหุ้นของ Microsoft พุ่งสูงขึ้น แล้วทำไมเขาถึงประกาศต่อสาธารณชนว่าเขาจะขายหุ้นทิ้ง เหตุผลที่เฟิงยู่ขายหุ้น Microsoft ของเขาสู่สาธารณะ เพราะเขากังวลเกี่ยวกับปัญหาที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของผู้ติดตาม กล่าวคือ หากทุกคนติดตามเขาและเทขายหุ้นไปในทิศทางเดียวกัน มันจะทำให้ราคาหุ้นพังและจะส่งผลให้ไม่มีผู้ซื้อ แต่การประกาศขายต่อสาธารณะนั้นแตกต่างออกไป บริษัทที่ปรึกษาวินแอนด์เรนได้ติดต่อสถาบันการเงิน 2-3 แห่งและขายหุ้นขนาดใหญ่โดยตรง ด้วยวิธีนี้ราคาหุ้นจะไม่ได้รับผลกระทบและอาจเพิ่มขึ้นได้อีกเล็กน้อย หลังจากที่คนของเฟิงยู่กระจายข่าวว่าเขาต้องการขายหุ้น Microsoft สถาบันการเงินหลายแห่งก็ติดต่อเข้ามา หุ้น Microsoft เป็นที่ต้องการอย่างมากเนื่องจากไม่มีใครยอมขาย แม้ว่าจะต้องการซื้อก็ไม่สามารถหาซื้อได้ สิ่งที่ทำให้พวกเขาสนใจมากที่สุดในเวลานี้ก็คือเฟิงยู่กำลังขายหุ้นของเขาในราคาตลาด โดยสถาบันการเงินไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันหรือรับความเสี่ยงเพิ่มเติม ว่ากันว่าเหตุผลที่บริษัทที่ปรึกษาวินแอนเรนระบุไว้คือพวกเขาต้องการย้ายทิศทางการลงทุนจากต่างประเทศไปยังจีน สิ่งนี้ทำให้สถาบันการเงินหลายแห่งเชื่อว่าเฟิงยู่ต้องมีเบื้องหลังกับรัฐบาลจีนอย่างแน่นอน นี่คือการทำเงินให้ได้เพียงพอในต่างประเทศและตั้งใจที่จะกลับไปลงทุนในจีน นี่เป็นเหตุผลที่พอรับได้ และแม้ว่าหลายคนจะมองว่านี่เป็นการกระทำที่โง่เขลาก็ตาม เนื่องจาก Microsoft ต้องจ่ายเงินปันผลในสิ้นปีนี้ แต่พวกเขาทั้งหมดก็ไม่ได้กล่าวอะไร และยังพูดชมเชยเพื่อหวังว่าจะสามารถซื้อหุ้น Microsoft ได้มากขึ้น ดังนั้นช่วงเวลานี้เฟิงยู่จึงได้ติดต่อกับผู้บริหารระดับสูงของสถาบันการเงินบางแห่งอย่างลับๆ สถาบันการเงินบางแห่งยังคิดว่าเหตุผลที่เฟิงยู่ขายหุ้นของ Microsoft นั้นเป็นเพราะเขาถูกไล่ออกจากคณะกรรมการบริหารและทำให้เขาต้องขายหน้า ชาวจีนมีคำกล่าวที่ว่า เป็นปลาใหญ่ในบ่อเล็กดีกว่าเป็นปลาเล็กในบ่อใหญ่ แม้ว่าเฟิงยู่จะไม่ได้ถือหุ้นของ Microsoft แล้วแต่เขาก็ยังเป็นคนที่รวยที่สุดอันดับ2ของโลกและเป็นคนที่รวยที่สุดในเอเชีย ตลาดเอเชียกำลังเติบโตโดยเฉพาะตลาดจีน ไม่ใช่เรื่องผิดที่เฟิงยู่จะมุ่งลงทุนในจีน ซึ่งเป็นฐานบ้านเกิดของเขาเองและดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรผิดปกติ สิ่งที่ทำให้บิลเกตตกตะลึงก็คือการตัดสินใจของเฟิงยู่ที่ตัดสินใจขีดเส้นแบ่งระหว่างเขากับ Microsoft เฟิงยู่ได้ขายหุ้น Microsoft ทั้งหมดรวมถึงหุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียงด้วย ใช่เขาขายหุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียงให้บอลเมอร์ และบิลเกตไม่รู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเฟิงยู่ได้พบกับบอลเมอร์อย่างลับๆและทำข้อตกลงกัน บอลเมอร์เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นประธาน ในขณะที่บิลเกตเป็นประธานและ CEO นี่เป็นการมอบอำนาจส่วนใหญ่ให้กับบอลเมอร์ แต่บอลเมอร์ได้ซื้อขายหุ้นกับเฟิงยู่โดยไม่แจ้งให้เขาทราบ คุณอเลน มีข่าวลือว่าคุณเฟิงขายหุ้น Microsoft ทั้งหมดของเขาเพราะคุณ ฉันได้ยินมาว่าเป็นเพราะความไม่ลงรอยกันของคุณ คุณมีความคิดเห็นใดๆหรือไม่ คุณอเลน คุณได้ไล่คุณเฟิงออกจากคณะกรรมการบริหารของบริษัทและนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณเฟิงต้องขายหุ้น Microsoft ด้วยความโกรธใช่หรือไม่ คุณอเลน ทำไมคุณบิลถึงเลือกคุณบอลเมอร์เป็นประธานของ Microsoft และไม่เลือกคุณละ่ะ ผู้สื่อข่าวได้สอบถาม คุณอเลน บลาบลา พรอเลนพูดไม่ออก ฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าทำไมเฟิงยู่ถึงขายหุ้น Microsoft ของเขา แม้ว่าฉันจะบังคับให้เฟิงยู่ออกจากบอร์ดบริหารแล้วจะทำไม เฟิงยู่ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วทำไมบริษัทจึงควรให้รางวัลเขาด้วยโบนัสสิ้นปีด้วย ฉันเคยบอกไปแล้วว่าฉันไม่มีเวลาจึงไม่ได้เป็นประธานของ Microsoft คุณจะบอกเป็นในว่าฉันไม่เก่งเท่ากับบอลเมอร์ได้อย่างไร อย่างไรก็ตามพอล อัลเลนก็ไม่ได้คาดหวังว่าเฟิงยู่จะขายหุ้น Microsoft ทั้งหมดของเขาต่อสาธารณะ สิ่งที่ทำให้เขาโกรธมากขึ้นก็คือบอลเมอร์รู้เรื่องนี้และไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ในระหว่างการประชุมของคณะกรรมการ บอลเมอร์ ฉันต้องการคำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ พอล อัลเลนมองไปที่บอลเมอร์อย่างเย็นชา Microsoft มีเรื่องใหญ่ขนาดนี้คุณควรจะอธิบายหรือไม่ บอลเมอร์ถอนหายใจ เขาก็ไม่รู้ว่าเฟิงยู่จะขายหุ้น Microsoft ทั้งหมดของเขาทิ้ง ถ้าเขารู้ว่าเฟิงยู่จะทำเช่นนี้เขาจะไม่เพียงแต่ซื้อหุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียงเท่านั้น แต่เขายังจะกู้เงินเพื่อมาซื้อหุ้นเหล่านั้นด้วย เขามาหาฉันและบอกว่าตามข้อตกลงของเขากับบิลเขาต้องขายหุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียงให้กับผู้ถือหุ้นเดิม ดังนั้นเขาจึงมาพบฉัน ฉันก็แค่เพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นภายในบริษัท แล้วมันมีอะไรผิดปกติเหรอ บอลเมอร์ได้กล่าวตอบ สิ่งที่บอลเมอร์พูดนั้นดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรผิดปกติจริงๆ เขาเป็นประธานบริษัท และการซื้อหุ้นของเขานั้นก็แสดงถึงความมั่นใจของเขาที่จะปรับปรุงบริษัทให้ดีขึ้น คงจะน่าแปลกใจกว่าถ้าเขาขายหุ้นของบริษัทหลังจากที่เขาได้เป็นประธาน เฟิงมาหาคุณเมื่อไหร่ ทำไมเราไม่รู้ พอล อัลเลนได้ตั้งคำถาม ประมาณ2 สัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้พูดคุยกัน 2-3 ครั้งเพื่อต่อรองราคา นี่เป็นการค้าปกติแล้วทำไมฉันต้องแจ้งคุณด้วย ฉันทำผิดกฎหมายหรือละเมิดนโยบายของบริษัทหรือไง บอลเมอร์ได้โต้กลับ คุณคิดว่าฉันโง่เหรอ ถ้าฉันบอกคุณแล้วฉันจะมีโอกาสได้ซื้อหุ้นนั้นไหม ทุกคนต่างก็รู้กันดีว่าคุณกำลังมองหาโอกาสในการเพิ่มหุ้นของคุณอยู่ ตอนนี้ทุกคนต่างก็พูดกันว่า Microsoft นั้นเลือกปฏิบัติต่อเฟิงยู่และถึงขั้นบอกว่าเราเหยียดเชื้อชาติ พวกเขาบอกว่าเรากำลังจัดการกับชาวจีนแล้วเราควรจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร พอล อัลเลนกล่าวถามอย่างหงุดหงิด การตัดสินใจของบริษัทจะบานปลายไปสู่การเหยียดเชื้อชาติได้อย่างไร เรามีพนักงานชาวจีนจำนวนมากใน Microsoft และคนจีนก็เป็นกลุ่มคนที่มี IQ สูง นอกจากนี้เรายังทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาตลาดจีน ราคาซอฟต์แวร์ของจีนก็ต่ำมาก การให้สิทธิพิเศษแบบนี้จะเรียกว่าเราเลือกปฏิบัติได้อย่างไร เราจะไม่ทำอะไร นี่เป็นเพียงเรื่องปกติ เฟิงก็แค่กำลังขายหุ้น Microsoft ของเขาและสถาบันการเงินก็กำลังซื้อหุ้นจากเขา มีอะไรต้องให้กังวลด้วยเหรอ งี่เง่า คิดว่าสื่อจะคิดแบบนั้นเหรอ ราคาหุ้นของเราจะได้รับผลกระทบในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอน พอล อัลเลนตะโกนอย่างเหยียดหยาม มันคือข่าวลือทั้งหมดและมันจะไม่ส่งผลกระทบต่อสถานะของเรา หากเรายิ่งพยายามอธิบายอะไรออกไปมันก็จะยิ่งเป็นการกระตุ้นข่าวลือให้เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้กำไรของเราในปีนี้ก็ไม่ได้รับผลกระทบ และแม้ว่าราคาหุ้นของเราอาจจะลดลงบ้างเล็กน้อยก็ตามแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร บอลเมอร์กล่าวตอบอย่างมั่นใจ แต่มันจะไม่เป็นปัญหาอะไรอย่างที่บอลเมอร์นั้นพูดออกมาจริงๆหรือ
ช่วยกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง MOJI Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ